Honda City สองพันสิบสี่ นะครับอ่ะคันนี้เข้ามาติดตั้งรีโมทสั่งสตาร์ท พร้อมปุ่มพุชสตาร์ทนะครับ เราสามารถอ่าสตาร์ทรถด้วยรีโมทได้นะครับ อ่ะนี่ครับรถสตาร์ทแล้วนะครับ สั่งสตาร์ทได้นะครับ สั่งดับด้วยรีโมทก็ได้นะครับ สตาร์ทแล้วรถยังล็อกอยู่นะครับ เราต้องกดคลายล็อกเองอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะของเดิมเป็นรูกุญแจก็จะได้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทแบบนี้นะครับ พร้อมกับรีโมทตรงรุ่น Honda แบบนี้นะครับ การทำงานก็อ่าเหยียบเบรกกดปุ่มพุชสตาร์ทเหมือนปุ่มพุชสตาร์ททั่วไปเลยนะครับ ทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกติทั่วไปครับ รีโมท อ่าลูกค้าจะได้รีโมทแบบนี้สองตัวนะครับ พร้อมปุ่มพุชสตาร์ทระบบ พี เค อี Auto Lock นะครับ เข้าใกล้รถ รถจะคลายล็อกให้อัตโนมัติ ถอยห่างจากรถ รถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ สนใจไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ คันนี้ลูกค้าติดพร้อมกับจอ Android นะครับ จอ Android และกล้องถอยภาพ Full เอช ดี แบบนี้นะครับโหชัดกว้างมาก สนใจสินค้าไงก็ทักมาที่เพจร้านได้เลยครับ ขอบคุณครับ